ดูเหมือนว่าวันนี้ความชัดเจนจะเริ่มมีแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับคดีของคุณแตงโมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวออกมาโดยเฉพาะประเด็นกุนซือที่ทั้งห้าคนบนเรือเนี่ยไปปรึกษาหลังจากเกิดเหตุที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือไป เป็นนักกฎหมายนะครับมีความรู้ด้านกฎหมายที่ทั้งห้าคนเนี่ยไปปรึกษาแต่เบื้องต้นเนี่ยมีประมาณ สองสาม คน สองสาม กลุ่มที่ห้าคนบนเรือเนี่ยเข้าไปปรึกษา หนึ่งในนั้นที่ออกมายอมรับก็คือทนายตั้มบอกว่ามีการไปพูดคุยจริงๆที่ร้านอาหารที่เออแถวถนนราชพฤกษ์ ก็คุยกันประมาณสิบห้านาทีทนายตั้มบอกเขาก็ถามว่าเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยพวกเขาจะโดนอะไรไหมทนายตั้มก็บอกไปว่าจะโดนอะไรแล้วก็ให้คำแนะนำไปว่าต้องทำยังไงแต่คนเหล่านี้ไม่ค่อยจะสบอารมณ์ในคำแนะนำของทนายตั้มครับแล้วก็แยกย้ายกันไปแค่นั้นเองและแน่นอนว่าตำรวจก็มีการเรียกทนายตั้มเนี่ยเข้าไปให้ปากคำด้วยเช่นกัน นะครับและทีนี้ครับประเด็นกุนซือเนี่ยแหละครับที่มันมีการปล่อยข่าวออกมาหลายคนก็บอกโอ้โหไปให้ขอคำปรึกษาทนายตั้มแน่แล้วก็มีการให้ข่าวออกมานะครับจากตำรวจบ้าง จากทนายเดชาบ้างนะครับบอกกุนซือคนนี้มีความรู้ด้านกฎหมายแต่ก็ไม่ได้บอกมาว่าเป็นใครแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าใช่ทนายตั้มหรือว่าไม่ใช่ งานนี้ทนายตั้มก็เดือดสิครับคุณผู้ชมล่าสุดไปออกรายการโหนกระแสครับแฉชัดๆเลยครับว่ากุนซือในเรื่องนี้คือใครกันแน่กุนซือตัวจริงวันนี้ทนายตั้มแฉกลางรายการโหนกระแสนะครับทนายตั้มไปออกโหนกระแสของพี่หนุ่มเนี่ยครับเปิดใจประเด็นถึงเรื่องของเรื่องนี้ครับว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคนบนเรือมีการเข้าไปขอคำปรึกษากับทนายความทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเนี่ยมีประมาณสี่คนทนายตั้มบอกครับกลุ่มที่สองเป็นผู้พิพากษา และ คนที่สามก็คือทนายตั้มนี่แหละ นะครับมาปรึกษาทนายตั้มเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับ ทนายตั้มยังบอกอีกครับว่าออกหมายจับกุนซือได้ยังไงจะออกหมายจับยังไงสำหรับนักกฎหมายเนี่ยจะต้องใคร่ครวญให้ดีเพราะว่าในทางกฎหมายเนี่ยจะออกหมายจับกุนซือที่ว่าไม่ได้ดีนะครับนอกจากนี้ทนายตั้มยังอธิบายความสัมพันธ์กับทนายเดชาเนี่ยบอกว่าเพิ่งจะดีกันในในรายการโหนกระแสเนี่ยแหละผมไม่อยากให้มีการกระทบกระทั่งกันอีกจึงไม่ค่อยได้ออกความเห็นแต่จริงๆก็โทรมาคุยกันบ้าง อยากติงนิดนึงว่าทนายเดชาก็ควรจะบอกให้ชัดเจนไปเลยว่ากุนซือใดๆคนนั้นน่ะมันมันไม่ใช่ผม ทนายตั้มบอกเคยถามทนายเดชาทนายเดชาก็ยืนยันว่าไม่ใช่ตั้มตำรวจก็ยืนยันว่าไม่ใช่ทนายตั้มแต่มันมีสื่อช่องหนึ่งพยายามจะบิดประเด็นเพื่อหาทัวร์มาลงผมเพราะผมเนี่ยเป็นผู้รู้กฎหมายแล้วก็คนรู้จักเยอะ ก่อนที่ทนายตั้มจะแฉแบบแหลกไม่ไว้หน้าครับคุณผู้ชมทนายตั้มบอกเคยให้การกับพนักงานสอบสวน ตำรวจพูดกับตัวเองว่าจะให้ทนายตั้มเนี่ยให้การครับว่า คนบนเรือเนี่ยไม่มีพิรุธ ทนายตั้มก็ทนายตั้มก็บอกว่าผมก็เอะใจทำไมต้องไปให้การแบบนั้น ทนายตั้มก็บอกว่าให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเจอแค่สิบห้านาทีเองที่คุยกันเนี่ยจะให้ผมไปบอกได้อย่างนั้นอย่างนี้ได้ยังไง ทนายตั้มบอกให้ไปถามผู้การเมืองนนทบุรีกับผู้กำกับนนทบุรีได้เลย ได้บอกให้ผมให้การแบบนี้หรือเปล่า ผมไม่ใช่สุนัขรับใช้จะให้ผมพูดแบบนั้นได้ยังไงแบบนี้เขาเรียกว่ากุนซือหรือเปล่า ผมเดือดครับ เพราะเล่นผมมาหลายวันแล้วก็อัญเชิญผมมาเอง เขาจะนำคำพูดของผมไปใส่ในสำนวนนี่จากนั้นทนายตั้มยังได้เพิ่มเติมอีกว่าในห้องนั้นมีหลายคนให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับตำรวจหลายคนพยายามพูดและผู้การและผู้กำกับก็พยักหน้างึกๆอยู่อยากให้นักข่าวเนี่ยไปถามทั้งสองตำรวจใหญ่ด้วยว่ามันจริงไหม ซึ่งหลังจากที่ถามแล้วได้คำตอบยังไงผมมีอะไรจะให้ฟังก่อนที่จะทิ้งท้ายนะครับว่านี่เขาเรียกว่าจอมบงการตัวจริงหรือเปล่า นี่ หลายคนตามข่าวมากุนซือจะออกหมายจับกุนซือใครคือกุนซือ ทนายตั้มเฉลยนะครับวันนี้นะครับแล้วบอกด้วยว่าเดี๋ยวไปถามตำรวจมาสองคนนี้เนี่ยว่าจริงไหมที่ผมแฉเนี่ยและเดี๋ยวมีคำตอบออกมาแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะให้ฟังอีกด้วยนี่นะครับงานนี้ทนายตั้มแฉไม่ไว้หน้าเดือดกลางโหนกระแสครับต้องจับตาคำตอบจากทางตำรวจนนทบุรีนะครับว่าจริงไหมไปบอกให้ทนายตั้มเนี่ยบอกว่าห้าคนบนเรือไม่มีพิรุธเพื่อจะเอาคำพูดไปใส่ไว้ในสำนวนคดีครับ เข้าไป TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ